ถึงแล้วค่ะทุกคนบ้านพี่ชายสามีนะคะทุกคนบ้านหลังนี้นะคะทุกคน บรรยากาศน่าอยู่มากค่ะทุกคนดู พื้นที่กว้างค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะดู มีรถวิ่งผ่านตลอดค่ะทุกคน ดูค่ะ บรรยากาศดีมาก นี่ก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะทุกคน อาศัยอยู่เยอะอยู่ บรรยากาศดีน่าอยู่ค่ะ อันนี้พี่ชายสามีก็จะอยู่หลังนี้ค่ะทุกคน บรรยากาศดี แกอยู่คนเดียวค่ะ มีดอกไม้สวยๆ สนามหญ้าเยอะอยู่นะเนี่ย นี่เพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่ง บรรยากาศ รอบบ้านค่ะทุกคน ไม่มีกำแพงนะคะทุกคน นี่เป็นข้างหลังบ้าน ดอกไทเรนเยีย ใช่ไหมคะเรียกถูกเปล่าไม่รู้ เนี่ยค่ะบ้าน พี่ชายสามีบรรยากาศดีค่ะทุกคน บรรยากาศน่า อยู่มากดอกไม้สวยสวย ดู กำลังจะเฉา ช่อใหญ่ มีหลายสีอยู่อันนี้ก็เริ่มจะเฉาแล้ว มีกุหลาบด้วยนะคะทุกคน พาดูกุหลาบ เนี่ยค่ะกุหลาบ มีลูกด้วยกุหลาบมีลูกด้วยค่ะทุกคนดู กุหลาบสวยตรงนี้ก็มีดอกไม้เริ่มจะเฉาละ กุหลาบสวยงาม บรรยากาศดีค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ